สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันพฤหัสเราจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลวันที่ยี่สิบหกกันก่อนจะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า สำหรับเลขเด่นฮานอยมัดรวมเด่นไปที่ห้าและแปด สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจจ้า เจ็ดศูนย์เก้า สี่หกสำหรับเด่นชุดกันเฮาเด่นศูนย์แต่ว่าบ่มีศูนย์เก้าเนาะพลาดไปสำหรับชุดเด่นก็มี แปดศูนย์เนาะจะมาเก้าศูนย์ น้อยพิเศษจ้าสองเจ็ดหกเจ็ดสองโอ้โหเจ็ดบนเจ็ดล่างกันเลยทีเดียวพลาดไปจะรอบพิเศษ สำหรับน้อยรอบปกติจ้า เก้าสามสามสามห้าโอ้โหสามบนสามหลังแนวทางของเฮาเมื่อวานได้เบิ้ลศูนย์ศูนย์มาสามสามตัวเดิมอีกเนาะโอ้โห สำหรับสามหาล่างปกติจับคู่พลาดไปจ้าให้เลขสูงมาเลขต่ำ ของเฮามีหาหกหาเจ็ดหาแปดหาเก้าเข้ามาหาสามสามหาเข้าเด่นหาวิรุธหาจะสำหรับปกติสองตัวล่างจะตัวเดิมของวันที่ยี่สิบหาเนาะ สามสามหาสามอือหือ อ่าสำหรับน้อยรอบ Vip จะศูนย์เก้าหาเข่าหาเก้าจะมาเน้นๆเลย เด่นหารุดหามา ล่างหาเจ็ดหาเจ็ดเข่าตรงๆจ้ากวนเอ้ยกวนมามาเด้อกวนเอ้ยรอบ Vip ปังเด้งบนล่างจะเด่นหาวิรุธหามาจ้าสำหรับเด่นแปดนี่บ่มาเลยเนาะ สำหรับสุดสามตัวของเฮาเสียดไปแล้วจ้ะรอบ Vip มาศูนย์เก้าหาของเฮามี ศูนย์ห้าแปดจ้ะศูนย์มีห้ามีเก้ากับแปดเสียดไปแต้มเดียวอีกเนาะสำหรับสุดสามตัวจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยของเฮาคือตามนี้เลยจ้ะเขาน้อย Vip บนล่างจะเด่นหาวิรุธหามาจะใช้วิ่งใช้หลุดแต่ยิบจับหาไปวิ่งไปหลุดมาสองหน่อยปกติกับ Vip เนาะ ตามกันต่อครับฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้าเอาก่อนสิไปรับ ชมแนวทางวันที่ ยี่สิบเจ็ดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคหุ้นหางเสียงหุ้นดาวโจนส์แนวทางหวยลาวสามัคคีแนวทาง อ่ารัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจะแนวทางลาวพัฒนาจ้า สำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบหกนี่แนวทางของเราค่อนข้างปังเนาะเมื่อวานวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้ะอ่ารอบเช้ารอบบ่ายคือหุ้นนี่เคอี หุ้น ฮั่งเซ็งเนาะจ้ะหุ้นฮั่งเซ็งกับหุ้นนี่เคอีนี่คือถือว่าเด้งบนล่างเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะจ้ะตอนเช้านี่คือหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะดาวโจนส์ออกผลที่สี่วันที่ยี่สิบหก หุ้นดาวโจนส์กับปังเนาะจ้ะนี่เคอีปัง หุ้นฮั่งเซ็งปัง ตามด้วยแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรสูตรเดิมสูตรลักปังค่ะพี่น้องจ้าขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งเนาะจะบอกอาการอ่ะดีใจหลายค่ะดีใจแห้งโอ้โหกรีดลั่นบ้านเลยสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้าอันนี้ยังบ่ทันได้สรุปผลเนาะมาสรุปอ่าอธิบายให้แบบคร่าวๆเนาะจ้ะดีใจหลายค่ะพี่น้องจ้าบอกอาการเนาะจ้ะเด่นอยู่ที่แปดและเก้ามาเต็มเต็มจ้าทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้โหปังเอาสำหรับผลสรุปกันรอสรุปกันอีกทีคือวันลงแนวทางเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะวันที่ยี่สิบเจ็ดแนวทางของเฮา นี่หูซึกว่าบ่บ่ปังแต่ฮานอยเนาะฮานอยหูซึกว่าสิอ่อมๆเนาะจ้ะช่วงนี้ฮานอยยังอยู่ในช่วงจับทางยากเนาะจ้ะที่เหลือถือว่าปังเนาะ อ่าสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดตามลุ้นกันต่อจากกับฮานอยมัดรวมสำหรับเลขเด่นฮานอยมัดรวมมื้อนี้จะเด่นไปที่สามและเจ็ดจ้า จับปากกาก่อนนิดหนึ่ง สาม เจ็ด สำหรับเด่นสามรูดสามจับคู่ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดโอ้โหเมื่อวาน ไว้เล่าพัฒนาปังค่ะ สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจะจับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้คำนวณได้ โอ้โหได้ตองสามตองสี่สำหรับเมื่อวานมาเบิ่นสามสามเนาะสำหรับเบิ่นสามสามถ้าจำบ่ผิดนะสิสองวันติดเนาะจำมื้อนี้ยังได้ ตองสามตองสี่เลย อ่าสำหรับมื้อนี้ขอเอาสี่สี่จ้ะ สำหรับเลขเบิ่นสามนี่มาบ่อยเกินเนาะ ได้ตองเลยตองสามตองสี่สำหรับ ชุดกันจากกันเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่สามตัวบนจ้ะสามเจ็ดเก้า เก้าสี่สี่ ตามด้วย สามเจ็ดสามจ้ะ สามสี่แปด นี่คือสุดสามตัวบนวันนี้จะมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนจะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า สามตัวบนจะเน้นไปที่เก้าสี่สี่มื่อนี้ค่อนข้างไปทางเลขเบิร์เลขหามทั้งตองสามตองสี่ ก็จับเบิร์หน้าเบิร์หลังแล้วก็หามให้ละกันสองสูตรพ่อจ้ะ เก้าสาม เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้า เบิ้ลสี่สี่ เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด สามสี่จ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจะมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง Vip จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักฮานอยรอบใดกับเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้าหาเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า